กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณ ที่จะมาทำนายดวงในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านว่าในเดือนมิถุนายนนี้การเงินของท่านเป็นเช่นไรบ้างครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า อันซุสขึ้นมา เขาบอกเลยว่าสภาพดวงการเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่าจะมีการเงินที่ได้มาครับจากพรสวรรค์ของตนเอง ตัวเราเนี่ยอาจจะมีทักษะความสามารถบางอย่าง มีความรู้อะไรบางอย่างครับที่สามารถนำไปแปลเป็นเงินเป็นทองได้ อาจจะมีงานจ็อบเสริม งานจ้างอะไรเสริมๆเข้ามาครับทำให้ตัวเราได้รับเงินได้รับโชคลาภเกิดขึ้นด้วย หากต้องการทราบเกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติม สามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ